ที่ไหนอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
จำไม่ได้
ณ ปทุมคาเฟ่
นัก
ณ
ปลา
ณ
นัก
ปทุม ปทุม
ปทุม
คาเฟ่
คาเฟ่
อ่ะคนนี้บ้าง มาโปรดพูดณ
นะ
ปทุม
ปทุม
คาเฟ่ very good นี่นะครับ
คาเฟ่
น้องเชอพูดหน่อยณปทุม
ปาชุม
คาเฟ่
คาเฟ่
สุดยอดนี่อยู่ที่นี่นะครับตามแม่ไปเลยลูกณปทุมคาเฟ่นั่งรถไฟจิ๋วเอาไปสิ มาสิ มาสิ แล้วแม่ลูก แม่ล่ะ
มาต่อ
เอาแม่มาแล้วปะ นั่งนี่กันดีกว่าปะมีพัดลมด้วย
ไม่อยากน่ะ
อ๋อจะไปรถไฟเหรอตามมานี่ครับรถไฟ ระวังตกน้ำนะครับ
เจ๊อยากให้
ขึ้นรถไฟน้องเชอตามมาลูก
เจ๊
น้องเชอจะนั่งรถไฟอันนี้กัน มีปลาไหมลูก
นี่หั่นปลาตัวแล้ว
กี่ตัว ไหน
ปลาตัวแล้ว
ไหนโปรดปลาตัวเล็ก ใช่เหรอ
ป้าแจ๊คเล่นชิงช้านี่ไหม
เล่นได้เลยจ้ะไหนอ่ะไปเล่นเลย
เจ๊ อยากเล่นชิงช้า
ไปเลย ไม้ปล่อยเลยไม่เป็นไร เขาโตกันแล้ว
ไม่ใช่
พี่ใหม่นั่งนู้นก็ได้เรานั่งตัวนู้น
มานั่งด้วยกัน
นู่นเรานั่งตัวนู้น
เชอขึ้นไม่ได้ อยากให้เชอนั่งกับเราด้วย
นั่งสามคนได้ไหม
ไม่ได้
คิดว่ามันจะหักไหมสามคน
ไม่หาแกะ
แชมไม่หักหรอกแต่แชมดูตรงนี้
ที่
มันจะหลุดแล้วมันไม่หักหรอก แล้วดูคนทาลิป ใครทาลิปให้แชมเนี่ย
เชอขึ้นสิ เชอไม่ยอมขึ้น
เชิญขึ้นไปนั่งเอาตูดขึ้นไป โอเคพี่โปรดแกว่งให้สลับกัน พี่โปรดแกว่งให้ ต้องแกว่งสองทางลูกไปยืนข้างหลัง เฮ้ย ใครเป็นพี่น้องกับใครเนี่ย แล้วทำไมดูแต่งตัวสลับกันพี่กับน้อง เรามาปลดมาปลดพอแล้วพอแล้ว มันเฉียงมันเฉียง อ่ะตาพี่ตาพี่น้องอ่าเมื่อกี้ไม่ใช่พี่น้องกันอันนี้พี่น้องกัน เดี๋ยวเดี๋ยวรอเชอก่อนรอเชอก่อน อ่าน้องเชอตูดขึ้นมาปลดก่อนน้องด้วยลูก ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ อืม เอายังพร้อมยัง ต้องตรงๆลูกเฉียง จะได้เล่นไหมเนี่ยวันนี้ จะได้เล่นไหมพ่อแกว่งให้ไหมล่ะ พ่อแกว่งให้ไหม
อย่าเล่น
แม่ซื้อตั๋วอยู่
แค่อยากไปเดินเล่น
ไป ไปเดินเล่นกัน
พ่อเสียข้างข้าวของจริง
ไปเดินเล่นกันได้เลยน้องไม่มีอะไรแล้วพี่ดูกันเอง แต่ว่าแกต้องมานั่งรถไฟ
หอยเชอรี่
ก็ไม่ต้องอีกอะเดินเล่นถ่ายรูปได้เลยตามสบาย
พ่อหอย
เขาโตกันแล้ว
หอยอ่ะ
ไปดูปูกันดีกว่าเชอปะ
พ่อตรงนั้นมันคือ ไม่อยาก
โปรดพาไปดูปูกัน
อยากดูปู
อ่าโปรดพาน้องไปลูก
เดี๋ยวมาหาว่ามันเป็นปู
ที่คาเฟ่เขาจะมีรถไฟเล็กนะครับน่าจะรอบห้าสิบบาทต่อคนมั้ง อันนี้ปะไปดูปูกัน จริงๆสองคนนะเขาเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า ฮะ ทำไมเขาไปกันสองคน นี่บรรยากาศ อันนี้บรรยากาศรอบๆคาเฟ่นะครับ มาเป็นครั้งที่แชมเปญเรามาเป็นครั้งที่เท่าไหร่นะลูก
สาม
สามไหม เรามากันเรามากันบ่อยแล้ว
ปวดก็สองตะปวดสอง
เรามาสามหรือสี่
สาม
เรามากันบ่อยมากเลยอ่ะ
สี่มาเปิดก็สาม
ไปเดินไปเลยลูกไปให้สุดเลย เดี๋ยวเรากินข้าวกันที่นี่เราต้องกินอะไรนะลูกชิ้นทอดใช่ไหม
โชดไป
ไปได้ไปได้ไปเลยไม่ต้องกลัว ตกไปก็ไม่เจ็บ
สาวปลาเจ็บข้างในจ้า
อ่าดูแลน้องกันด้วยนะครับ ถ้าพี่ตกก็อย่าเอาน้องตกไปด้วยนะครับ
เดี๋ยวจับเชือก ใช่ เดิน
ไปให้ถึงหุ่นไล่กาเลยนะ ไปให้ถึงหุ่นไล่กาเลยนะตรงนู้น ไปเลยจ้า ตอนนี้ยังไม่ต้องไปช่วยน้องน้องตกแล้วค่อยวิ่งไปช่วย ตอนนี้ปล่อยเขาวิ่งไปก่อน กลับทำไมอ่ะ ไปได้ ไปได้ กลัวแล้ว <laughs> มีคนกลัว
ชอบความหู
วันนี้ใครปากแดงที่สุด
เขาบอกว่าจำลามาเจอ
ใครปากแดงที่สุดวันนี้
น้องเชอ
ไม่ใช่เพราะว่าโปรด เพราะว่ามาโปรดปากแดงที่สุดแล้ววันนี้
มันบอกขอกินเลย
อะไรเหรอหุ่นไร้กา
มันบอกขอกินเลยหรือก็กอหรือไม่อยากปาก
โอเค อ๋อน่ากลัวเหรอ
ใช่
อุ้ยสายโซ่ก็สวย ไปเดินเล่นต่อใครเจอปูก่อนชนะไหมล่ะ มาเพราะว่าพ่อเจอปูก่อน เพราะว่าพ่อจะเจอปูก่อน
พ่อแต่เครื่องบิน
ไหนอะ
นู่นเจียขา
ไหนอะเครื่องบิน มองไม่เห็นนะเชอ
นั่นอ่ะ
มันไกลไกล
เราจะมองเห็นพี่จอ
เรามาแข่งกันใครเจอปูก่อนชนะ คราวที่แล้วพ่อเจอก่อน ไป
ไม่ใช่แล้วว่าจะชนะ
ใครเจอปูก่อนชนะมาสิ
ไม่อยากแข่งกัน
ไม่อยากแข่งกันเหรอ เพราะว่ารอยรถไถเชอนี่ใช่ไหมรอยรถไถ ใช่ไหม รอยล้อรถ
อย่านะอย่านะ นั่นเกิดมาแล้ว
ตอนนี้เด็กๆเดินชมวิวอยู่
แม่ตาทำอะไร
พรุ่งนี้มาอีกไหม ไม่ตักซื้อตั๋วกับซื้อข้าว
ไม่มา
พรุ่งนี้ไม่มาเหรอ
จะว่ายน้ำ
พรุ่งนี้จะไปดูแกะ
จะว่ายน้ำอย่างเดียว
อ้าวหลบหน่อยจ้าอย่าเดินชนกันนะจ้าเอาไปลูกไป โอ้ตรงนี้ไม่โดนแดดเลยลูกดีมาก โป๊ด ตรงนี้ไม่เจอแดดเลยนะ
แต่มันอยู่ลูก
ตกลงใครเป็นพี่น้องกับใครเนาะ สองคนเนี้ย ฮะใครเป็นพี่น้องกับใครเนี่ย โอ้ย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 แซงด้วยแซงด้วยแซงด้วยโม้หรือเปล่า
มันคือตัวอะไร
หาอะไรนะลูก
นั่นไงมันคือต้นลูกอันนั้นอ่ะ
ต้นปาล์มเหรอ
เราจะขอดู
หรือต้นตาล
เราไม่เห็น
จับน้องด้วยนะ ไม่มีเสื้อผ้ามาเปลี่ยนนะ ยืนตรงนี้ก็พอลูกเดี๋ยวตก
มองไม่เห็น
พี่ไมค์คิดถึงบ้านหรือยัง เห็นแล้วคิดถึงบ้านไหม เพิ่งมาคิดถึงแล้วเหรอ อยู่พี่เปนไปแล้ว พี่เปนจะไปนั่งรถไฟแล้ว เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาแล้วจ้าเด็กๆไปเล่นหุ่นไล่กากันมา มาแล้วจ้า เขาเกี่ยวข้าวออกไปแล้วนะลูก วันนั้นมายังเหลืองอยู่เลยใช่ไหม มีอยู่นิดเดียวแล้วนี่ไงมีนิดเดียวแล้วจริงๆมีเยอะกว่านี้ตั้งเยอะ
ออกไป
โอ้โอ้โอ้รอด้วย
ไปเงี้ยวเงี้ยวไปเงี้ยวเงี้ยว
ไปอยู่จ้า ขอถ่ายรูปหน่อยจ้า
ตอนนั้นตอนนั้นฉันได้เสร็จก่อน
ถ้างั้นต้องเชิญอยู่คนเดียวก่อนนะเพราะไปดูกับพี่เปนนะพี่เปนพาไป ไปพี่โปรดพาไป ไปด้วยไหม ดูน้องโอเค โอเคไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้บัวสวยจัง ทำอะไรกันหรอ ให้พ่อดูอะไรหรอณปทุมคาเฟ่ เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟกันแล้วนะ เขาไปกันแล้วนะ ของเราเหมาเลยไหมล่ะไปแค่แชมป์เชียร์โปรดสามคนเอาไหม เหมาเลย เหมากันเลยไหมล่ะ ใครเห็นปลาบ้างไหม รถไฟไปแล้วนะครับ อากาศดีมากเลยช่วงเย็นแล้ว ตะแดม มาโปรดนั่งกี่รอบ ไม่ตอบจำเป็นนั่งกี่รอบ
สอง
สองรอบ
สามพัน
สองรอบสามพันโปรดกี่รอบรอบเดียวรอบครึ่งแล้วกันก็เดี๋ยวให้ไปวนรอบนึงแล้วก็อีกครึ่งนึงมาโปรดเดินกลับมา
สามพัน
เสียตังค์ครึ่งเดียว
ไม่เอา
ใช่ไหม
ไม่ใช่
bye bye น้องยัง อ่ะโปรดดูแลน้อง อ่ะดูแลน้องไป ที่จริงสองคนนี้ต้องเป็นพี่น้องกันนะเนี่ยฮะ แต่งตัวก็เหมือนกัน และดูพี่สาวใส่อะไรมาพี่สาวใส่ชุดบอลจ้า
ป้า
เนี่ยพ่อเดินเดินถ้าพ่อตกก็ช่วยพ่อด้วย
ไม่ได้
ตุ๊บ มีใครว่ายน้ำเป็นไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นต้องมีแว่นตาถ้าไม่มีแว่นตาว่า
เนี่ยวันนี้คนนี้แต่งหน้าสวยที่สุดแล้วจ้า ฝีมือใครแต่ง
แต่งหน้าให้
ฝีมือใครฝีมือโปรดแต่งหน้าน้องเหรอ
แต่งหน้าให้เราเชียร์จะ
น้องเธอ ตอนนี้เด็กขึ้นรถไฟแล้วนะครับ คนนี้ชื่ออะไรครับขอสัมภาษณ์หน่อย
เชื่อเป็ด
เชอร์เปไม่ใช่น้องปีโป้อันนี้ชื่อน้องอะไร อันนี้ชื่อน้องอะไร ชื่อน้องอะไรนะน้องขี้แงครับคนนี้ชื่อน้องอะไร
ไม่ได้ชี้ไง
อันนี้ชื่อน้องไม่พูด แล้วคนนี้ชื่อน้องอะไร
น้องมาย
ไม่ใช่มั้ง
ไม่ใช
เป็น่เจ๊ไม้แล้ว
ไม่ใช่
เป็นเจ๊ไม้แล้วอ่ารับตั๋วจ้าขอดูตั๋วชูตั๋วหน่อยจ้า ชูตั๋วให้หน่อยจ้าชูตั๋วจ้าถ้าไม่มีตั๋วไม่ให้ขึ้นนะจ้า
ไม่มีตั๋ว
แล้วก็เดี๋ยวนั่งรถไฟไปโบกมือให้พ่อหน่อยได้ไหม
แม่ตาขอตัวนี่เงา
อ่าโบกมือ bye bye หน่อยโบกมือหย่อยๆไปชายแดนเร็ว bye bye เจอกันที่บ้านเลยนะเดี๋ยวพี่เขาไปส่งที่บ้าน
ดูแลตัวเองนะคะ เดี๋ยวรถไฟไปส่งที่บ้านนะคะ
เดี๋ยวพี่เขาไปส่งที่บ้านเจอที่บ้านเลยนะ
ไม่
ไปเสร็จแล้วก็นั่งมอไซค์ต่อ
ป๊าป๊าสัมภาษณ์หน่อยใครแต่งหน้าน้องเชอ
ไม่อยากอาบัต
วาย
ไม่เลยครับ
ไม่
โป๊ดจับน้อง
โดนดูแลน้องนะคะ
จับน้อง
ไม่อยากเอาจะกลับก่อน
กลับพร้อมกัน
ไม่พี่เขาไปส่งบ้าน ไปแล้วครับ
ไปด้วย ได้อ่ะ จบรถไฟด้วย
น้องเชอ
ไปแล้วค่าตั๋วเท่าไหร่นะตา ห้าสิบบาทไหม
หกสิบ
หกสิบบาทต่อสองรอบ
ต่อรอบ
ครั้งหนึ่งวนได้สองรอบ
ใช่
นี่บรรยากาศพระอาทิตย์ตกพอดีเลยวันนี้คนน้อย
เออ ที่จริงเราตั้งใจจะมาก็คือเราดูรีวิววันก่อนคือ ข้าวสวยมาก
อ๋อ อันนี้เขาเขาเก็บหญ้าไปแล้ว
เขาน่าจะเก็บเมื่อวาน
อ่าเขาเพิ่งเก็บ บรรยากาศดีมากๆเลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาเล่นเสร็จแล้วสัมภาษณ์กันอีกที bye bye อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆร้านนะครับ คาเฟ่ณปทุมคาเฟ่ ปึ๊บ บรรยากาศดีมากๆเลยตอนนี้ที่น้องกำลังจะมาแล้วนั่งรถไฟกันมาแล้ว ปึ๊บซูมก่อนนะ มาแล้วครับ ขอมือหน่อยจ้า โบกมือหน่อยจ้า มาโปรด พี่เลี้ยงมาโปรดมาแล้ว ไปแล้วเหลืออีกหนึ่งรอบครับ อันนี้อาหารเด็กๆหรือของผู้ใหญ่ก็ไม่รู้เนี่ย
ของผู้ใหญ่ของเด็กอยู่นู่น
อ่า อันนี้ของคุณพ่อโกโก้ครับ สองโต๊ะแยกโต๊ะเด็กกับโต๊ะผู้ใหญ่ ของเด็กก็จะมี ผัดซีอิ๊วแชมเปญกับมาโปรด แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวของพี่ๆทั้งสองคนนะครับ น้องเชอก็น่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายแต่ยังไม่มา อ้าว รอบที่สองมาแล้วจ้า โบกมือให้หน่อยจ้า bye bye ไปถามก่อนนะ แม่ตั๊กให้ถามว่าจะไปต่อเลยไหม หรือจะไปกินข้าวก่อน แต่พ่อว่าไปเล่นต่อเลยดีกว่าขึ้นมามันมืดพอดี จะได้กินข้าวแล้วกลับบ้าน เอาไงอีกรอบไหม ไปต่อเลยไหม ไปต่อเลย
แม่ตั๊ก แม่แม่ตั๊กบอกว่า เล่นเสร็จแล้วไปกินข้าวแล้วก่อนกลับก็เล่น
ได้เหมือนกันปะไปกินข้าวครับเชิญ ไปจ้า แต่เฟรนช์ฟรายน้องเชอยังไม่มาเลยครับ
รอด้วยพ่อ
อ่าไปกินข้าวกัน โหมาโปรดดีใจมากเลยนะมา ยิ้มไม่หุบเชีย ดูสิยิ้มไม่หยุดเลย ไปกินข้าว กินข้าว
ไปแล้ว
ก็พาไปดูปลาคาร์ฟ ไหนเนาะปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟอยู่น้ำดำเหรอ
ไปแล้ว
ปลาคาร์ฟไปแล้วเหรอ
หาตู้ปลาคาร์ฟเนาะปลาปลาปลาไปอ่ะ
มีจระเข้น้อยเปล่า
ไม่มี
อ้าวไปน้องเชอ
บอจิ๋วปลาคาร์ฟปลาเรียกว่าเจ็บหนา
อ้าวไปถ้าเห็นปลาคาร์ฟเรียกพ่อนะ
จะมาวันนี้จะเล่าหนึ่งรอบละพ่อ
ก็เดี๋ยวกินก่อน กินเสร็จปุ๊บก็มาอีกรอบหนึ่งโอเคไหมล่ะ ไปกินให้อิ่มก่อนแล้วก็มาเล่นอีกหนึ่งรอบก่อนกลับ
เดี๋ยวนะพี่ก็จะยืดยืด
ผิดทางจ้า ผิดทางจ้า
แม่ตาตาเล่นหนึ่งรอบ
แล้วนะ
รอบเดียวแล้วก็ไปนั่งกินแล้วก็รอกลับบ้าน
แม่จะพ่อเล่น
พี่แชมป์พี่แชมป์ bye bye ปิดคลิปให้หน่อย bye bye เล่นแล้วเจอกันใหม่นะครับ bye bye มาปลดวาย มีเด็กจับกล้อง อืม